พระอาจารย์สุริยันแห่งวัดป่าวังน้ำเย็นได้เหมามันแก้ว 20 ตันแจกญาติโยมที่มาร่วมทำบุญ โดยเมื่อเวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 6 เมษายน 2567 พระอาจารย์สุริยันโคสปัญโย ประธานสงฆ์วัดพุทธวนาราม หรือวัดป่าวังน้ำเย็น ตำบลเกิ้ง อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ได้รับซื้อมันแก้วจากกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกมันแก้วบ้านพงโพด พงสว่าง อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม จำนวน 20 ตัน ผ่านบริษัทประชารัฐรักสามัคคีมหาสารคาม วิสาหกิจเพื่อชุมชนจำกัด เพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกมันแก้ว เนื่องจากประสบปัญหาผลผลิตมันแก้วล้นตลาด โดยมีนายวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยนางสาวปราณีวงบุตร นายกนกศรีวิชัยนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม คณะศิษยานุศิษย์ร่วมแจกมันแก้วให้กับญาติโยมที่มาร่วมทำบุญในวันนี้ โดยนายวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้กล่าวว่า เนื่องจากในปีนี้จังหวัดมหาสารคามมีผลผลิตมันแก้วออกสู่ตลาดในช่วงฤดูกาลนี้ค่อนข้างเยอะ และจังหวัดอื่นๆก็มีมันแก้วออกมาสู่ตลาดในช่วงระยะเวลาเดียวกัน จึงทำให้มีผลผลิตมันแก้วออกสู่ตลาดเป็นจำนวนมากในช่วงนี้ และเนื่องจากว่าปีนี้อากาศค่อนข้างร้อน มันแก้วมีผลผลิตเยอะ ถ้าพี่น้องเกษตรกรไม่รีบขุดขึ้นมาจำหน่ายก็จะเกิดความเสียหาย เพราะว่าผลมันแก้วจะแตกทำให้ไม่ได้คุณภาพ มันแก้วก็ถือเป็นพืชมหัศจรรย์อย่างหนึ่ง ก็คือสามารถเก็บได้เป็นระยะเวลานาน ยิ่งเก็บหลายวันก็จะยิ่งหวาน นอกจากนี้ผลผลิตมันแก้วของจังหวัดมหาสารคามเป็นสินค้า GI เป็นมันแก้วที่มีคุณภาพ เนื่องจากดินที่จังหวัดมหาสารคามเป็นดินที่เหมาะสมกับการปลูกมันแก้วมาก เมื่อปลูกออกมาแล้วจะได้มีรสชาติที่หวานมันอร่อย และก็ขอเชิญชวนมาช่วยกันบริโภคมันแก้วของจังหวัดมหาสารคาม เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรครับ
ให้มันสะเพร่าครับ